สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta 101 Channel นะคะมื้อนี้ Tukta กะมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะก็คือ Tukta ก็สิมาเว้าเรื่องชีวิตของ Tukta ให้ฟังเนาะค่ะเนาะที่ Tukta ไปพ้อสถานที่ราชการที่เขาช่วยเหลือของอเมริกาเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ Tukta ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับเขาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็มีหลายคำที่เขาแนะนำ Tukta เนาะค่ะเนาะคือแบบว่าเตือนใจแล้วก็สะกิดใจ Tukta เนาะค่ะเนาะมันก็เป็นเรื่องเศร้าเนาะค่ะเนาะแม้แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ยังแบบว่าเศร้านำเฮาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาก็ถือว่าเคสของ Tukta เนี่ยก็บ่ปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่ได้เป็นเคสที่ว่าตีฆ่ากันเนาะค่ะเนาะก็มารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะว่าเขาน่ะสิให้ Tukta เฮ็ดจั่งใดต่อไปเนาะค่ะในคลิปที่แล้ว Tukta ก็ได้เล่าไปอยู่ว่าเขาก็มีคำถามสอบถาม Tukta เนาะค่ะเนาะคำถามสอบถามหลายอย่างหลายแนวค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลายอย่างแล้วก็มีมือที่สามพ่อแม่พี่น้อง มีนี่อันนี้นะมีเอี่ยวค่ะ มีมือที่สามเขามายุ่งเกี่ยวนำเด้อค่ะเด้อแต่ว่า Tukta สิบ่ขอบอกในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะอาจสิเป็นคลิปหน้า Tukta ก็อาจสิมาเริ่มเล่าเรื่องชีวิต Tukta ตั้งแต่มาอยู่อเมริกาเลยเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็มี FC ก็ถาม FC หลายๆท่านเนาะค่ะเนาะว่าเว้าดีบ่บางคนก็บอกว่าบ่ต้องเว้าดอกชีวิตอาจสิพัง อันนี้ Tukta ก็ขอเคารพความคิดเห็นเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังก็ขอบคุณค่ะที่ให้ความคิดเห็นเข้ามาเนาะค่ะเนาะบางท่านเพิ่นก็บอกว่าก็เล่ามาโลดแชร์มาโลดไหนๆก็ได้เว้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะถึงมันสิเศร้าแต่ว่าบางท่านก็อยากรับชมอยากรับฟังอยู่เนาะค่ะเนาะบางท่านเพิ่นก็บอกว่าเว้าโลดถ้าเกิดว่าบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนหรือว่าบ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดเนาะค่ะเนาะอันนี้ Tukta ก็แชร์เกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตเจ้าของแล้ว มันก็มีหลายอย่างหลายแบบที่สามารถที่สิให้ FC น่ะค่ะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ล่ะมันก็เป็นคติเตือนใจของหลายๆท่านนำบ่ว่าสิเป็นเรื่องการใช้ชีวิตคู่เรื่องการใช้สติ หรือว่าคำเว้าคำจาสิคำเว้าคำจาว่าเราน่ะสิไปเฮ็ดให้ผู้ใดเครียดหรือโกรธบ่เอาง่ายๆเรื่องครอบครัวชีวิตเลยค่ะ เป็นเรื่องของครอบครัวโดยตรงว่าเราต้องพยายามใช้ชีวิตนำกันจั่งใดเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวจั่งใด Tukta ก็สิพยายามไปเข้าเรื่องเลยเนาะค่ะเนาะเผอิญ Tukta มานี่เนาะค่ะเนาะมาถ่ายวิวก็เลยเห็นภาพสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะนะคะอันนี้เป็นรถม้าเนาะค่ะเนาะเป็นรถม้าประจำเมืองที่ Tukta อยู่ประจำรัฐที่ Tukta อยู่เนาะค่ะเนาะรัฐเพนซิลเวเนียนั่นเองเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เป็นม้าเนาะค่ะเนาะ Tukta มักมักพ่อแม่พี่น้อง Tukta มักวิวนี่หลายมักแรงจ้ะเดี๋ยวก็มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta 101 Channel นะคะ มาอีกแล้วพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะกะเข้าต่อเรื่องเลยเนาะค่ะเนาะหลังจาก Tukta พาไปชมวิวมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะรถมา Tukta มากมากเนาะค่ะเนาะเป็นรถประจำรัฐเพนซิลเวเนียของ Tukta ของหมู่บ้านที่ Tukta อยู่นี่เองเนาะค่ะเนาะอันนี้นะคนมักหลายหลายค่ะโอเคค่ะก็คือ Tukta น่ะไปเจอเจ้าหน้าที่ที่อยู่อเมริกาแล้วเนาะค่ะเนาะก็คือเขาน่ะบอก Tukta ว่าให้ Tukta กลับมาบ้านให้มาคุยกับสามีปรึกษาสามีดีๆก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่เพิ่นน่ะซอย Tukta ตัดสินใจเลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรื่องนี้น่ะมันมีมือที่สองมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวนำเนาะค่ะเนาะซึ่งมันก็มีคำถามเกี่ยวกับบุคคลที่หนึ่งที่สองที่สามนำเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็ได้ตอบไปแล้วแต่ว่าในคลิปนี้ Tukta สิบ่ขอเว้าบ่ขอเอ่ยถึงมือที่หนึ่งมือที่สองมือที่สามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยว Tukta สิเฮ็ดคลิปย้อนตั้งแต่ Tukta มาอยู่อเมริกาแรกๆเจอเหตุการณ์อิหยังเรื่องอิหยังแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเล่าไปตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนๆสิบ่เข้าใจเนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นน่ะฟังทุกสิ่งทุกอย่างฟังเหตุผลแล้วเพิ่นให้ Tukta น่ะบวกลบคูณหารระหว่างความดีกับความชั่วของสามีเนาะค่ะเนาะว่าอันใดมันหลายกว่ากันเนาะค่ะเนาะเราให้ Tukta มาคิดเอาเองว่าสมควรสิเฮ็ดจั่งใดแต่ที่จริงเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ตัดสินใจให้แล้วล่ะค่ะเพิ่นว่ากลับมาบ้านเราก็มาตั้งสติคุยกันกับสามีเพราะว่าเรื่องลูกก็ต้องมาก่อนซึ่ง Tukta ก็อยากได้ลูกแล้วมันบ่ได้ง่ายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาเป็นคนเอเชียเฮาเป็นคนบ่แม่นบ้านเกิดเมืองนอนเฮาวันเถาะเฮามาอยู่นี่แต่ว่าสามี Tukta น่ะเขาเป็นคนอยู่นี่เขามีสิทธิ์กับลูกหลายกว่าเพราะว่าเราก็เคยบอกอยู่ว่าถ้าเกิด Tukta เอาลูกหายไปเนี่ยแม่ถ้าเกิดว่าครบ24ชั่วโมงถ้าเขาบ่เห็นลูกอยู่บ้านพ่อแม่พี่น้องนั่นก็หมายความว่าเราสามารถแจ้งตำรวจจับ Tukta ได้ว่า Tukta น่ะลักพาโตเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มันมีหลายเรื่องหลายราวหลายอย่างหลายราวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบัดทีนี้ Tukta ก็มาคิดเพราะว่าเขาให้ข้อคิดหลายอย่างหลายแนวนี่แหละค่ะ Tukta ถึงบอกว่าเวลาสิเฮ็ดหยังก็ต้องใช้สติเนาะค่ะเนาะใช้สติคิดหลายๆแต่ว่า Tukta ก็ไปปรึกษากับหมู่กับพวกคนไทยหลายๆคนแล้วล่ะค่ะเขาก็ว่าโอเคก็มาขอความช่วยเหลือจากสถานจากรัฐบาลอเมริกาก็ดีคือกันอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้แล้วอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเขาสิช่วยเราตัดสินใจแบบใดเนาะค่ะเนาะหมู่ก็เลยพามาถามว่าไปอยู่กับหมู่ได้บ่ก็ไปได้อยู่ค่ะแต่ว่าเรามีลูกเนาะเราก็บ่อยากไปรบกวนหมู่เนาะค่ะเนาะทางที่ดีเราไปอยู่กับรัฐบาลสิดีกว่าหมู่คนไทยอยู่แถวเนี่ย ก็บ่หลายค่ะ แต่ว่าดีทุกคนเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็ซึ้งใจนำน้ำใจของหมู่อยู่เนาะค่ะเนาะเฮาไปอยู่กับหมู่นี่เฮาก็อาจสิรบกวนหมู่แล้วแฟนเขาก็อาจสิคิดอึดอัดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ Tukta ก็เลยคิดตัดสินใจว่าบ่ไปอยู่นำเขาดีกว่าแล้ว Tukta ก็บ่สามารถเอาลูกไปนำได้ถ้าเกิดว่า Tukta ไปอาศัยอยู่นำหมู่เนาะเพราะว่าแฟน Tukta สิแจ้งจับได้ว่า Tukta น่ะเอาลักพาตัวเด็กน้อย อันนี้มันก็คือผิดข้อหนึ่งแล้ว แฟน Tukta เลาฉลาดเรื่องกฎหมายพ่อแม่พี่น้องเฮานั่นสู้เขาบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้เกิดอยู่นี่แล้วบัดทีนี้แล้วหมู่เฮาสิเดือดร้อนนำเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าเฮาหอบลูกหอบเต้าไปอยู่บ้านหมู่เนาะค่ะเนาะหมู่เขาก็บ่อยากมาเดี่ยวกับเรื่องตำรวจบ่อยากมาเดี่ยวกับเรื่องกฎหมายเนาะแล้วบัดทีนี้ Tukta ก็เลยตัดสินใจไปอยู่กับ government แต่ถ้าเกิดว่า Tukta เอาลูกไปอยู่กับ government หรือว่า government หรือว่าราชการเขานี่หน่วยงานเขาเนี่ยมารับลูกกับ Tukta มันสิถูกกฎหมายมันสิโอเคกว่าเนาะค่ะเนาะคือมันสิแบบถ้าเฮาไปสู้คดีความพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ชนะเนาะแบบว่าถ้า Tukta มาแต่โตมาอยู่กับเขาแต่โตเนี่ยเขาก็สิอาจให้ Tukta อยู่อพาร์ตเมนต์หรือว่าอยู่ห้องร่วมกับคนอื่น แต่ถ้าเกิดว่า Tukta เนี่ยมากับลูกเขาก็อาจสิมีเฉพาะบ้านหลังหนึ่งให้อยู่เป็นแบบครอบครัวเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือที่แบบว่าฮู้มาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อิหยังก็อาจสิเปลี่ยนแปลงไป Tukta ก็บ่รู้เนาะอันนี้ Tukta เว้าตอนที่ Tukta ไปคุยกับเขาบัดนี้เอาเป็นว่ามือที่หนึ่งที่สองที่สามน่ะมีแท้แน่นอนแล้วก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องสิบ่คาดคิดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว Tukta สิไปเฮ็ดคลิปย้อนให้ฟัง Tukta ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามชีวิต Tukta นำแหน่เด้อค่ะยิ่งกว่าบุญรอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮ้ายกว่าชีวิตบุญรอด Tukta ยังบ่เชื่อเลยว่าเจ้าของคือแบบได้มาชีวิตแบบนี้ถ้าไปสร้างหนังก็คิดว่าได้เป็นเรื่องฮ้ายกว่าบุญรอดเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ Tukta ก็สิพยายามเว้าเรื่องเน้นๆแล้วกันเนาะเพราะว่าก็บ่อยากเฮ็ดคลิปวิดีโอยาวเกรงใจเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเกรงใจ FC ที่รับฟังเนาะค่ะเนาะแล้วบัดทีนี้ Tukta ก็เลยโอเค ฟังเขาเว้าเรานี่ก็เลยตัดสินใจก็มาบ้านกลับมาบ้านเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในใจ Tukta น่ะ เอาลูกอยู่แล้ว แต่เขาบอกว่าให้เธอมาอยู่กับลูกก่อน มาอยู่บ้านก่อน เบิ่งภายใน2ปีเนี่ย มีอิหยังร้ายเกิดขึ้นบ่ช่วงที่เธอกลับมาอยู่บ้านเนี่ย ให้เธอเอาเบอร์โทรพวกฉันหรือว่าติดต่อพวกฉันตลอดเด้อคือโทรมาปรึกษาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเธอเครียดเวลาเธอกลุ้มใจบ่สำบายใจโทรมาเลย พวกฉันสิรับฟังอิหยังประมาณนี้เนาะเขาก็รับฟังอีหลีเด้พ่อพี่น้องTukta กลับมาบ้านก็แบบมาทะเลาะอิหยังกับสามีก็แบบร้องไห้ฟูมฟายเนาะพ่อพี่น้องเป็นผู้หญิงเฮาแล้วก็คลอดลูกใหม่นำอิหยังประมาณนี้ล่ะ มันก็เลยแบบว่าฮอร์โมนเฮาหรือว่าอิหยังแบบเฮ็ดหยังขึ้นเว้าอิหยังเศร้าก็สิไห้อิหยังประมาณนี้เนาะต่อแฟน Tukta น่ะเลาสิชอบว่า Tukta น่ะเฮ็ดตัวเป็นเด็กน้อยบ่เป็นผู้ใหญ่ อิหยังซี้แหมพ่อแม่พี่น้อง Tukta ก็เลยว่าโตเธอเองนั่นล่ะบ่เป็นผู้ใหญ่แบบเนาะคนเฮามันความคิดสองคนบ่ตรงกันพ่อแม่พี่น้องอิหยังมันก็เลยแบบวุ่นวายเนาะโอเคค่ะ Tukta กลับมาบ้าน แล้ว Tukta ก็คอยโทรหาเจ้าหน้าที่เขาเลยบอกเขาก็บอกว่า คู่ของเธอเนี่ยบ่ได้ตีกันบ่ได้หยังให้ขับกลับมาใจเย็นๆก่อนแล้วก็คิดดีๆก่อนแล้วเรื่องลูก เพราะว่ารู้สึกว่าแฟนเธอน่ะสิมีโอกาสได้ลูกหลายกว่ามีสิทธิ์ได้เลี้ยงดูลูกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเป็นคนไทยเราบ่ได้มีการมีงานอิหยังที่แบบสามารถ support ลูกได้ รัฐบาลเขาก็ support ให้ได้อยู่แต่ว่า เขาก็ให้ความคิดเห็นเรามาเนาะค่ะเนาะ บ่จบแค่นี้ค่ะบ่จบแค่นี้ มือที่หนึ่งที่สองเนี่ยแหละก็เฮ็ดให้เป็นปัญหานำปัญหาใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องปัญหาใหญ่แล้วบัดทีนี้Tukta ก็มาอยู่บ้านบัดนี้ อยู่กับแฟนนี่บ่ได้คุยแต่กับพวกนี้เดะบัดนี้ Tukta ก็เลย สิให้แฟนเนี่ยพาไปคุยกับพวก counselor อีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็มาฟังกันเลยว่า Tukta สิไปคุยกับพวก counselor หรือว่าพวกที่รับฟังเรื่องของครอบครัวเนี่ยเนาะค่ะเนาะว่าสิคุยกันเว้ากันอิหยังจั่งใดเดี๋ยวก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยเนาะค่ะเนาะในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะต่อจากเดี๋ยวต่อในคลิปหน้าเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวแล้ว โอเคค่ะจั่งใดก็กราบขอบคุณหลายๆสำหรับ FC ที่ออกความคิดเห็นมาในคลิป Tukta ในวิดีโอของ Tukta Tukta อ่านทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจังใดกลับไปเจอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ